นี่โอเค เรื่องมีอยู่งี้ เดี๋ยวย้ายอันนี้กันเป็นตัวหนังสือบางปิดไปเลยดีกว่า โอเค ก็คือว่าวันนี้นะ Marvel Strike Force มี blog post อันใหม่ออกมาประกาศเกี่ยวกับเรื่อง Character Legendary ตัวละคร Legendary ตัวใหม่นะครับ ก็คือว่าเนี่ยแหละ Jubilee จะมาเป็น Character Legendary ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามานะแต่จริงๆเขาก็ประกาศไปแล้ว แต่ว่ารอบนี้เขาประกาศให้ข้อมูลเพิ่มเรื่องเรื่อง Passive Skill เนาะ Skill Passive แต่ก็เดี๋ยวขอพูดเรื่องอันนี้ก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยแหละ อืมชื่ออะไรนะเออ Real Time Arena กลับมาอีกแล้วหลังจากที่รอบที่แล้วที่มีไอ้บารอนซีโมเป็นของรางวัลเนาะหลักๆ ก็เนี่ยกลับมาแล้วรอบนี้เป็นให้ shard Yellow Jacket เนาะแล้วก็ของรางวัลอีกมากมาย มันก็คือเขาเรียกอะไร มันคือ Season Pass หรือ Battle Pass อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจะพาไปดูในเกมเนาะโอเค ก็เนี่ยแหละคนที่เลเวลหกสิบสี่อ่ะก็จะเล่นได้ หกสิบสี่ ขึ้นไป กิจกรรมก็เหมือนเดิม พี วี พี กับผู้เล่นอื่นแบบ Real Time เอาเอา character ที่มีอ่ะมาจับตีกัน แล้วก็ทำภารกิจ รายวันรายสัปดาห์ให้ผ่านต่างๆ แล้วก็เคลมของรางวัลกันไปเนาะแล้วก็ประกาศ requirement สำหรับการปลดล็อกของเนี่ย Jubilee ก็คือว่าต้องใช้ทีม Pym Tech ห้าตัวเนาะทุกตัวที่ ห้า ดาว ห้า ดาวเป็นอย่างต่ำเพื่อที่จะปลดล็อกในกิจกรรมปลดล็อกของ Jubilee เนาะ Pym Tech มีใคร มี Ant-Man มี Wasp มี Ghost มี Stretcher แล้วก็ Yellow Jacket กิจกรรม Real Time Arena Battle Pass รอบนี้ก็จะช่วยให้เราฟาร์ม Yellow Jacket ไปปลดล็อก Jubilee ได้เนาะก็มาดู Passive ของ Jubilee กันดีกว่าที่เขาเพิ่งประกาศมา ชื่อว่า Mallrat เนาะก็มาทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวดู อย่างแรกมันบอกว่าเมื่อทีม Astonishing X-Men มีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดนตีไปแล้วเลือดลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเติม speed bar bar ความเร็วให้กับ Beast สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้สร้างพลังงานพลังงานของ skill ให้กับ Beast ด้วย ก็คือ Beast จะได้พลังงานเพิ่มเวลาเพื่อนๆในทีมที่เป็น Astonishing X-Men เลือดลดต่ำกว่า ห้าสิบ เนาะถัดมาเวลาศัตรูตาย Fill all Astonishing X-Men Ally Speed Bar ก็คือถ้าเกิดศัตรูตาย ทุกตัวที่เป็น Astonishing X-Men ในทีมเราก็จะเริ่ม turn เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะก็เติมเติม speed bar เข้าไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆตัว ต่อมา ตอนที่ character ตัวนี้แล้วก็ Astonishing X-Men หรือว่า Wolverine ที่อยู่ในทีมเรา turn อะนะจะเรียบเรียงคำยังไงดี ตอน turn ของตัวละครที่เป็น Astonishing X-Men Jubilee แล้วก็ Wolverine อ่ะ ก็จะทำ Assist Now ให้ตัวเอง Wolverine แล้วก็เพื่อนๆที่เป็น Astonishing X-Men เออ Assist Now คืออะไร Assist Now ก็คือ buff ที่จะทำให้ character ตัวที่มีเนี่ย มีสิ่งเนี้ย เข้าไปช่วยตี ช่วยตีเสริมเข้าไปเนาะ Assist สนับสนุนนะถัดมาก็คือเพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดแบบเพิ่มโดยรวมนะ ไม่ใช่แบบ heal อย่างนั้นนะเพิ่มแบบหลอดเลือดขนาดใหญ่ โดยรวมเข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ามีเลือดร้อย มี buff นี้ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะเออ ให้กับตัวเองก็คือ Jubilee แล้วก็ Astonishing X-Men เพื่อนๆในทีมนะใน raid มี tag raid เพิ่มเข้ามาแสดงว่าตัวนี้จะเป็น character ที่ใช้ใน raid ได้ดีหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดู อ่าเพิ่ม speed ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับเพื่อนๆ Astonishing X-Men ก็คือว่าจากเดิมที่มี speed เท่าไหร่ก็ add ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะข้างล่างต่อมาก็เหมือนกันแต่เป็น damage แทนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าโอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ไม่น้อยนะโคตรเยอะเลย แต่ก็แต่ก็ <laughs> มัน Legendary อะเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในเกมเลยละกันเนาะว่าไอเขาเรียกว่าอะไรต่างๆ เออ ดูเนี่ย season pass ต่างๆ อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูกันปั๊บย้ายจอมา อืม เข้ามาตรงนี้ ก็จะเห็นว่ารอบนี้มีระยะความยาวอยู่ ยี่สิบแปด วันเนาะก็จะมี quest รายวันนี้ผมทำเสร็จไปหมดแล้วจะให้ดูไม่ได้ มันก็จะมีให้ทำ quest ประมาณนี้ใช้ skill ของ character ที่เป็นฮีโร่ใช้ skill ของ character ที่เป็น mutant ฆ่าฆ่าศัตรู สองร้อยยี่สิบห้า ตัว อะไรอย่างเงี้ยนะใช้ skill mutant ต่างๆ blah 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 ไอเนี่ยสำหรับคำแนะนำที่จะให้นะครับก็คือ บางตัวไออย่างเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย use ability ของ Squirrel Girl สมมุติว่าใครไม่ได้อัปเกรด Squirrel Girl ไว้อะก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ เพราะว่าแต้มที่ได้เข้าไปใน milestone อันเนี้ยมันได้น้อยมาก มันแทบไม่มีผลเลยเลย มันก็มีผลนะ แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถทำมันได้จริงๆ แบบ character ตัวนี้เริ่ม turn ปุ๊บมันตายเลยอย่างเงี้ย เราไม่สามารถใช้ skill มันได้เงี้ย เราก็ไม่ต้องไปฝืน เราไปเล่นทีมที่ทำให้มันชนะดีกว่าเนาะสองร้อยยี่สิบห้า ตรงเนี้ยเราเมินได้ อืม เนาะ อันนี้เป็น quest รายสัปดาห์ เนาะ นี่ของรางวัลก็จะเป็น Yellow Jacket ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเลเวลร้อยนะ ที่สำคัญคือนี่มีตรงนี้ก็คือเราสามารถซื้อ ซื้อ premium reward ได้ในราคา หกร้อยยี่สิบห้า บาท เนาะ ถ้าเกิดเราจ่าย พันสองร้อย นะ พันสองร้อยห้าสิบ เราก็จะได้เวลเติมเวลไปอีก สามสิบ เวล ก็คือเราจะข้ามไปเลย สามสิบ เลเวล เนาะ รางวัลข้างล่างเนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่ไม่เติมเนาะ ก็จะได้รางวัลตามแถวข้างล่างนี้ เป็นถึงเลเวลร้อยเลย ส่วนใครที่เติมแพ็คแรกทั้งสองแพ็คเนี่ย ก็จะได้ ก็จะได้แถวบนไปด้วยเนาะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหม ก็เหมือนรอบที่แล้วนะ เท่าที่ดูคร่าวๆ ก็มีอะไร mini unique มี unique ธรรมดา แล้วก็มี unique อันใหม่ ที่ต้องใช้อัพไปเกียร์สิบห้านะ มีโปรโมชั่นเครดิต อะไรอย่างนี้ สำหรับสายไม่เติมก็จะคล้ายๆข้างบนแหละ แต่ว่ารางวัลจะน้อยกว่าเนาะสำหรับคนเติมนี่ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นแถวบนเฉยๆครับ ได้ทั้งสองแถวเลยเนาะ ถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์ก็ผมว่าคุ้มอยู่ หกร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ย ผมว่าคุ้มอยู่ คุ้มเลยอ่ะ เพราะว่ารางวัลมันเยอะมาก Yellow Jacket ไม่รู้กี่ชาร์ตเยอะมากเลย แต่สำหรับผมก็เป็นสายฟรีเนาะ จะไม่เติมอยู่ละ โอเค ก็จบไปแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับไอเนี่ย Real Time Arena Real Time พี วี พี เนาะก็มีเนื้อหาแค่นี้ Jubilee ก็ต้องรอว่าจะมาเมื่อไหร่ พิมพ์เทคก็ นี่พิมพ์เทคของผมก็อยู่นี่โกดสี่ดาวห่างอีกห่างไกลเลยกว่าจะได้ห้าดาวก็คือคงไม่ได้ปลดล็อกรอบแรกตามเคยปกติอยู่แล้ว Legendary Character ตัวใหม่มา สายไม่เติมสายฟรีก็จะปลดล็อกช้ากว่าสายเติมนิดนึง ไม่ใช่นิดแต่อาจจะแบบสองสามเที่ยวเลยก็ได้ที่แบบมันมาแล้วเราไม่สามารถปลดล็อกได้เนาะ Doctor Octopus เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปลดล็อก X-Force ผมยังไม่ถึงเนี่ยยังขาด Negasonic อยู่ ขาดอีกห้าฉากก็เดี๋ยวฟาร์มให้ทัน ฟาร์มให้ได้เป็นห้าดาวให้ทันตอน Doctor Octopus มาเนาะได้ปลดล็อกมาใช้โอเค ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการอธิบาย Real Time Arena กับ Jubilee